รถสวยคุณภาพดี คุณภาพเกินราคา เชิญมาที่นี่เลยครับ ต้องเจริญยนต์วันนี้ผมมีมาแนะนำหนึ่งคัน สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งท็อปสมาร์ทที่ปรึกษาการขายบริษัทต้องเจริญยนต์ วันนี้ผมมี Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Mid โฉมปี สองพันยี่สิบ มาเสนอ มาดูกันเลย รถคันนี้มีอะไรบ้าง ชุดเดิมจากโรงงานหมดเลยครับ ติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้ว เท่ๆไปเลยครับคันนี้ ตาไฟจากโรงงานใสกิ้งเลยครับตัวนี้ มาพร้อมกับล้อแม็กของโรงงานมาเรียบร้อยแล้วครับ ยางเหลือล้นๆครับผม ใช้ได้อีกนาน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ที่จับแบบโครเมียม สวยครับคันนี้ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ มาดูด้านหลังเลยครับ ไม่พูดเยอะครับ คันนี้เดิมๆจากโรงงานปียี่สิบ สวยแน่นอนคันนี้ ดูครับ ห้องโดยสารด้านในแล้วก็ที่เก็บของด้านนอกครับผม ตรงนี้ กว้างขวางครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในด้วยครับ มีอะไรบ้างรถคันนี้ เบาะผ้าครับผมสีดำทำความสะอาดง่ายครับ ตัวนี้คอนโซลสีดำครับ แล้วก็มีจอของ Toyota มาเรียบร้อยครับ ตัวนี้ ระบบแอร์แบบออโต้ครับผม เกียร์ออโต้ครับ พวงมาลัย multifunction ครับผม เรามาดูซิว่ารถคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่แล้ว ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว มาที่นี่เลยครับ ต้องเจริญยนต์มีให้เลือกมากมาย กับรถคันนี้ราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รับรถฟรีดาวน์ครับผม เครดิตดีออกรถศูนย์บาทไปเลย กับโปรโมชั่นเดือนนี้ด้วย จองรถเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ไม่รีบจองไม่ได้แล้วครับ มาเลยมาพบกับผมท็อปสมาร์ท ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า พบกันคลิปใหม่ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ